นวนิยายเสียงเรื่องอย่าร้องไห้เพื่อฉัน ประพันธ์โดยเพชรดาเฟื่องอักษร บทที่ 31 ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูก นายแพทย์เกรียงไกรหันมา มองเสี้ยวหน้างามที่ส่อแววบางอย่างออกมา ขณะที่ทั้งสองก้าวเรื่อยๆ ตรงไปยังห้องพักคนไข้ของโรงพยาบาลแห่งนั้น นี่เรากำลังจะไปเยี่ยมคนป่วย บิดาบุญธรรมคนที่สองของลดาวดีกล่าวเน้นๆ น้องแพรควรทำหน้าให้รื่นรมหน่อย พ่อรู้ว่าใจลูกเคยเจ็บปวด และเวลานี้ก็เจ็บอยู่ มันไม่เคยหายไปจากใจลูกหรอก พ่อรู้ดี พ่อเกรียงทราบหรอคะ น้ำเสียงนั้นดูเหนื่อยๆแม้ว่าดวงตาจะปรากฏแววบางอย่าง แต่มันก็แวบเดียวเท่านั้น หญิงสาววัย17ห่อไหล่น้อยๆ อากาศยามนี้หนาวเหน็บ มันช่างทรมานหัวใจดีนัก ทั้งหนาวกายและเจ็บปวดที่หัวใจ ทำไมจึงเกิดอาการเช่นนี้แก่หัวใจหล่อนก็ไม่รู้ ใช่ ตลอดเวลาพ่อรู้หัวใจลูกดี แต่เราต่างคนก็ต่างเงียบกันไว้ พ่อรู้ว่าลูกพ่อเจ็บปวดแค่ไหน แต่ลูกก็ต้องยอมรับว่าความรู้สึกเจ็บปวดของลูกนั้น มันยังไม่เทียบเท่ากับที่วรุษเคยเจ็บ พ่อคะ หยุดทีเถอะ ในตาคู่สวยของลดาวดีลุกโชน ใบหน้างามเผือดสีไป และริมฝีปากบางแร่รูปนั้นสั่นระริก น้องแพร บิดาบุญธรรมหยุดชะงักเท้าอย่างตกใจ เมื่อเห็นอาการนั้น ร่างหล่อนถอยก้าวออกไป มันเหมือนลูกเสือที่เจ็บเพราะถูกทำร้าย น้ำตาไหลพรูลงมา พ่อจะพูดทำไม แล้วหล่อนก็ทำท่าจะเหวี่ยงกระเช้าดอกไม้นั้นทิ้งก่อนจะถอยหนี อย่านะลูก หมอเกรียงไกรก้าวชิดในทันที เขาจับข้อมือหล่อนไว้แนบแน่น อีกมือหนึ่งปลดกระเช้านั้นมาถือเอง ทำไมลูกพ่อไม่เข้มแข็ง เสียงนั้นกล้าวไปกว่าเดิม จนอีกฝ่ายก้มหน้า นี่คือความจริงที่ลูกต้องรู้ ไม่ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นโดยเร็ว หล่อนสบตาบิดาบุญธรรมเขม็ง หนูไม่ต้องการจะฟังอีกแล้ว พ่อเกรียงก็รู้ว่าหนูรู้อยู่เต็มอก ว่าแม่หนูชั่ว น้ำเสียงตอนท้ายสั่นเครือ แล้วหล่อนก็สะอื้นออกมาอย่างเจ็บช้ำน้ำใจ แต่หนูก็ไม่ต้องการให้ใครมาประณามแม่หนู พ่อเกรียงอีกคนนึงที่คอยแต่จะซ้ำเติม น้องแพร อย่าเข้าใจพ่อผิดสิ พ่อเพียงแต่ เพียงแต่ต้องการพูดให้หนูรู้สำนึก หล่อนต่อให้อย่างอาถรรพ์ หมอเกรียงไกรเพ่งสายตามองร่างเล็กระหงตรงหน้าอย่างพิศวง ทำไมลดาวดีในวันนี้เปลี่ยนไป หล่อนไม่เคยกร้าวกระด้างแบบนี้ ตั้งแต่นายวรุษมานี่ หล่อนดูเปลี่ยนไป อารมณ์ผันผวนง่าย ลดาวดีไม่เคยหัวเราะและร้องไห้พร้อมๆกัน นี่เด็กสาวเป็นอะไรไปแล้ว หรือว่าจะเป็นเพราะวรุษ อ้าว คุณหมอเกรียงไกร ร่างสูงใหญ่ผิวขาว ผมสีทอง ก้าวเลี้ยวมุมหนึ่งออกมาทักทายด้วยภาษาอังกฤษ ทำไมมาเดินอยู่ตึกนี้ได้ มิสเตอร์เฟอร์กูสัน เขาหันไปจับมือกับฝรั่งคนนั้น รีบปรับสีหน้าอย่างทันที ผมมาเยี่ยมเพื่อน เพื่อนเหรอ ผมรู้จักไหม โน เขาเพิ่งมาจากเมืองไทย งั้นตามสบายเลยนะ อ๋อ แม่สาวน้อย ช่างน่ารักซะเหลือเกิน ประโยคหลังเขาหันไปทางลดาวดี ที่ยืนเม้มปากตาวาวอยู่ที่เดิม เมื่อเขาทัก หล่อนจำต้องยิ้มอย่างคนรู้ธรรมเนียม สวัสดีค่ะ หญิงสาวเปลี่ยนสีหน้าใหม่ ก่อนจะยิ้มให้ เขาชื่อแพร เป็นลูกสาวผมเอง ยินดีมาก สาวน้อย มิสเตอร์ไมค์เฟอร์กูสันเขย่ามือเบาๆ ขณะที่สัมผัส เธอเป็นสาวไทยตัวเล็กที่สวยมากๆ คนไทยยิ้มเก่ง และผมเองก็ชอบคบคนไทย นี่คุณกำลังจะไปไหน หมอเกรียงไกรเอ่ยถาม หรือว่าเพิ่งออกเวร แต่นี่เพิ่งจะ10 โมงเท่านั้น ผมจะไปรับเพื่อนที่สนามบิน เข้ามาจากเมืองไทย อ๋อ คงมาเที่ยว เปล่า เขาจะมาหางานทำที่โรงพยาบาล เขาเป็นหมอเหมือนคุณ แต่คนละสาขากัน เอ ผมเห็นท่าจะต้องรีบไปละ จวนเวลาเต็มที นายหมอคนนี้เขาไม่เคยมารัฐนี้ ไม่มีคนรู้จัก เดี๋ยวเขาจะใจไม่ดีซะก่อน วันหลังผมจะแนะนำให้คุณรู้จัก เขาชื่อณัฐวุฒิ หมอเกรียงไกรพยักหน้า และเมื่อมิสเตอร์เฟอร์กูสันเดินผ่าไปแล้ว เขาจึงหันมาทางบุตรสาว คนนี้เขาเป็นพวกวิสัญญีแพทย์ พ่อรู้จักกับเขาตั้งแต่อยู่แคลิฟอร์เนีย เราไปอบรมอยู่ด้วยกันนานเป็นเดือนๆทีเดียว เขาเป็นคนมีน้ำใจมากนะลูก ค่ะ หญิงสาวรับรู้เพียงแค่นั้น เราไปกันเถอะ เพราะพ่อต้องรีบไปทำงาน โรงพยาบาลที่พ่ออยู่น่ะ ไกลจากที่นี่มากเหมือนกันนะ หญิงสาวก้าวตามไปเงียบๆ นายรุธ นี่มันน่าจะไปพักที่โรงแรมใกล้ๆโรงพยาบาล พ่อจะได้จับมันส่งใกล้ๆ เออ หนูถือกระเช้าเข้าไปสิลูก หมอเกรียงไกรส่งกระเช้าดอกไม้คืนให้แก่หล่อน พลางสำรวจสีหน้านั้นใหม่ ค่อยดีขึ้นหน่อย เออ เจ้าเฟอร์กูสันนี่ไม่เลว มาเปลี่ยนบรรยากาศได้เหมาะ ห้องไหนคะพ่อเกรียง หญิงสาวเองนั้นกำลังต่อสู้กับใจตัวเองเป็นการใหญ่ หล่อนเอาคำว่ากตัญญูมาฉาบไว้เสียจนเต็มหัวใจ แม้จะอย่างทุลักทุเล ก็พยายามไม่สนใจมัน ห้อง15นั่นไงลูก สองพ่อลูกมาหยุดยืนอยู่หน้าห้องพักคนไข้พิเศษ ที่วรุษนอนอยู่ในนั้น หมอเกรียงไกรเคาะประตูเบาๆไปชั่วครู่เดียว พยาบาลผมสีทองก็เปิดประตูออกมา ผมเป็นเจ้าของไข้ครับ เขาแนะนำตัวเองทันที และพยาบาลผู้นั้นก็จำได้ คนป่วยเพิ่งจะหลับค่ะ และหมอก็สั่งไว้ว่าห้ามใครรบกวนเขาในตอนเช้าวันนี้ คือหมอให้ยานอนหลับแก่เขานะคะ หมอเกรียงไกรพยักหน้าอย่างเข้าใจ เมื่อฟังคำที่พยาบาลอธิบาย ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งถอนใจพรูออกมาเหมือนโล่งอกอะไรบางอย่าง งั้นเราก็เข้าไปดูเขาเฉยๆนะลูก เขาหันมาจูงแขนบุตรสาวคนสวย เราจะไม่รบกวนคนไข้ ตามสบายค่ะ พยาบาลขอตัวไปจากห้องนั้นในเวลาต่อมา ไปดูพ่อรุธสิลูก หมอเกรียงพาร่างระหงนั้นเดินไปที่เตียงคนไข้มุมห้อง ร่างยาวนั้นนอนสงบนิ่ง ที่แขนขวาเขามีสายน้ำเกลือโยงมาจากน้ำเกลือขวดเล็กที่แขวนอยู่ข้างเตียง ลมหายใจของร่างนั้นสม่ำเสมอ เห็นถนัดจากทรวงอกที่สะท้อนขึ้นลง หมอเกรียงไกรเอากระเช้านั้นไปตั้งเบาๆที่หัวเตียง แล้วหันมา พ่อจะขอตัวสูบบุหรี่ ค่ะ พ่อเกรียงจะไปทำงานเลยก็ได้นะคะ น้องแพรจะอยู่สักครู่ก็จะกลับ งั้นพ่อจะเลยไปเลยนะ หนูอยู่จนพ่อรุธตื่นก็ได้นี่นา ไม่มีธุระอะไรไม่ใช่เหรอลูก ลดาวดีไม่ตอบ หล่อนเดินไปสู่ร่างที่โซฟาสีขาวหม่นมุมห้อง แล้วก้มหน้ามองมือตัวเองเงียบๆ บิดามองอาการนั้นเงียบๆ ก่อนจะหันหลังกลับออกไปโดยไม่พูดอะไรเช่นกัน ร่างนั้นยังคงนั่งนิ่งอยู่นาน กระทั่งร่างบนเตียงขยับกายเบาๆ และมีเสียงละเมอออกมาจากวรุษ มน มน หญิงสาวผุดลุกขึ้นยืน หล่อนมองไปที่ร่างนั้น ก่อนจะก้าวเท้าตรงไป พอหญิงสาวไปยืนใกล้ๆ ริมฝีปากได้รูปนั้นก็ปิดสนิท มีเพียงลมหายใจดังเล็กน้อย ที่สอดแสดงว่าเขารู้สึกเหมือนคนเหนื่อย นี่นะหรือคนที่เลี้ยงเรามา ระดาวดีเม้มปากมองใบหน้าคมสัน จมูกโด่ง ที่พริ้มตาหลับสนิทนั้นอย่างพิษแล้วพิษอีก เขาคงจะมีอายุมากแล้ว ผมสีดำสนิทนั้นมีสีขาวแซมอยู่ประปราย ผิวเขาสวย แม้ในยามนี้ ใบหน้านั้นจะออกเผือดๆ ดูเนื้อตัวเขาสะอาดสะอ้าน หญิงสาวมองมือขวาที่ทอดยาว ทาบทับผ้าห่ม เล็บมือเขาตัดสั้น และมือนั้นก็ดูแข็งแรงซะจริง มน มนชยา อีกแล้ว เขาละเมอถึงแม่มน ก็ไหนว่าเกลียดชังกันซะนักหนา หรือว่าในส่วนลึกของเขายังตัดแม่ไม่ขาด แวบหนึ่งที่คิดเช่นนั้น ระดาวดีก็ปีติจนขนลุกซู่ หญิงสาวค่อยๆยื่นมือของตัวเอง ไปจับมือของวรุษมาบีบเบาๆ ด้วยมือของตัวเอง พลันนั้นก็เกิดความรู้สึกโหยหาอย่างประหลาด หญิงสาวผู้พลัดถิ่นซบหน้าไปบนอกนั้น พลางซุกไซใบหน้าลงไป ประหนึ่งลูกนกที่ซุกไซหาความอบอุ่นจากอกแม่ พ่อ พ่อรุธ ร่างที่นอนนิ่งนั้นขยับเล็กน้อย ระดาวดีเงยหน้าที่อาบโชกด้วยน้ำตาขึ้นมอง หล่อนเห็นริมฝีปากแห้งนั้น ขยับขึ้นลง ก่อนจะมีเสียงออกมา มนชยา ฉันเกลียดเธอ ไป ไปให้พ้น เสียงของวรุษไม่ได้เบาเลย เขาละเมอออกมาเช่นนั้น ขณะดวงตายังปิดสนิท และการเคลื่อนไหวของระดาวดีที่ผงะกายหนี ทำให้วรุษรู้สึกตัว เขาค่อยๆลืมตาขึ้น และหยีตาเมื่อพบแสงสว่างที่จัดจ้าในกระทันหัน กว่าที่วรุษจะมีสายตาที่ชาชินต่อทุกอย่างในห้องนั้น ร่างของระดาวดีก็ไม่ได้อยู่ในนั้นซะแล้ว พยาบาลผมสีทองเดินสวนกับร่างที่เดินแกมวิ่งออกไป หล่อนเบิกตากว้างอย่างฉงน ก่อนจะรีบเร่งเข้ามาในห้องคนไข้อย่างเป็นห่วง คุณคะ พอเห็นเขานอนลืมตาอยู่บนเตียง ก็ถอนใจโล่งอก ทำไมรู้สึกตัวเร็วจังเลย วรุษค่อยๆหันหน้ามา และสายตาก็ปะทะกับกระเช้าดอกไม้สวยสุดหรู ของใคร หมอเกรียงไกรกับลูกสาวค่ะ พยาบาลสาวมองกระเช้าแล้วก็ขมวดคิ้ว อ้าว แล้วคุณไม่ได้คุยกับเธอหรอกเหรอคะ ก็เธอเพิ่งวิ่งออกไป วิ่งออกไป คราวนี้เขาขมวดคิ้วบ้าง ใครกันที่วิ่งออกไป ลูกสาวหมอเกรียงงั้นเหรอ ค่ะ เธอมากับคุณพ่อ แล้ว อ้าว นั่นกระเป๋าเธอนี่ หล่อนยิ่งแปลกใจมากขึ้น เมื่อเห็นกระเป๋าถือสายสะพายใบเล็กน่ารักสีขาว วางอยู่บนโซฟา หล่อนจำได้ว่าลดาวดีนำติดตัวมาด้วยเมื่อขามา ไหน คราวนี้วรุษถึงกับผุดลุกขึ้นนั่ง นี่ค่ะ หล่อนเดินกลับมาพร้อมกระเป๋าใบนั้น นี่คุณไม่ได้คุยอะไรกันหรอกหรอ แล้วทำไมเธอจึงต้องวิ่งออกไปอย่างนั้นล่ะคะ วรุษส่ายศีรษะอย่างมึนงง หล่อนมาเยี่ยมเขา เป็นไปได้หรอ ก็ดูหล่อนออกจองหองขนาดนั้น ขนาดอยู่เบื้องหลังหล่อนแท้ๆ หล่อนยังไม่หันมามองเขาเลย วรุษนึกไปถึงเมื่อวานที่ร้านรถทิพย์ เพิ่งจะมานึกขึ้นได้ว่าหล่อนจองหอง ถึงขนาดไม่หันกลับมามองเขาสักนิด อ้อ เดี๋ยวค่ะ ดิฉันพอจะเดาถึงสาเหตุได้ พยาบาลตั้งข้อสังเกตเอาไว้กับวรุษ วรุษเหลือบตาขึ้นมอง อาการปวดหัวหายไปจนหมดสิ้นแล้ว คุณชอบละเมอว่าเกลียด มนมนอะไรเนี่ยแหละ ละเมอทั้งคืนเลย ดิฉันว่าหากลูกสาวหมอเกรียงชื่อมน เธอก็คงจะไม่พอใจ หรืออาจจะเสียใจก็ได้ หากว่าคุณละเมอออกมาอีก เมื่อสักครู่ มนชยา คราวนี้หนุ่มวัย38เบิกตากว้าง ผมละเมอแบบนี้อีกแล้วเหรอ ค่ะ แน่นอนเลยว่า คุณมนชยาเมื่อครู่ เธอคงเสียใจ ดูสิ ลืมกระทั่งกระเป๋าตัวเอง วรุษนั่งนิ่ง ดวงตาเบิกโตอยู่เช่นนั้น น้องแพร น้องแพร ประตูห้องถูกเปิดเข้ามาอีกครั้งในเย็นวันนั้น และผู้เปิดคือนายแพทย์เกรียงไกร วรุษกำลังเหม่อลอยอยู่ถึงกับสะดุ้ง เขาหันขวับไปเอง และแล้วก็เหมือนกับจะมีสีหน้าผิดหวัง เมื่อเห็นผู้ที่ก้าวเข้ามา ค่อยยังชั่วแล้วสิ รุธ วรุษพยักหน้าน้อยๆ ขอบใจมากนะนายเกรียง ที่นายช่วยเหลือ หากไม่ได้นายฉันคงแย่ ทำไมแกถึงมาที่นี่คนเดียว ความจริงแล้วแกน่าจะมากับใครสักคน หมอเกรียงไกรทรุดตัวลงบนเก้าอี้สีขาวทรงสูง ที่ตั้งอยู่ข้างเตียงคนไข้ เขาสำรวจใบหน้าของวรุษจนท่วนทั่วอย่างจริงจัง จนฝ่ายนั้นเมินมองไปทางอื่น อย่างอยากจะซ่อนแววตา ฉันไม่มีใคร น้ำเสียงนั้นฟังดูอ้างว้างซะจนคนฟังนิ่งอึ้งไป วรุษ ฉันไม่มีใครแล้วจริงๆ เกรียง แกเชื่อฉันหรือไม่ก็ตามนะ ฉันบอกแกจริงๆ คุณก้อยล่ะ เราหย่ากันแล้ว แล้วก็นานมาแล้วด้วย จริงเหรอเนี่ย ใช่ นอกจากคุณพ่อคุณแม่ที่แก่มากแล้ว ฉันก็ไม่มีใครเลย ฉันจึงต้อง น้ำเสียงในตอนท้ายขาดหายไปในลำคอ หมอเกรียงไกรผงาถอยหลัง ดวงตาตื่น รุธ แกอย่าบอกฉันนะ ว่าแกจะมาเอาลูกฉันคืนไป นายเกรียง วรุษมองหน้าเพื่อน เขาเห็นแววหวั่นไหวและกังวล ฉายชัดเต็มใบหน้าและดวงตา ฝ่ายนั้นพูดลุกขึ้น น้ำเสียงร้อนรน แกอย่าพูดออกมาเชียวนะ เพราะฉันไม่มีวันคืนน้องแพรให้กับแก เขาเป็นลูกฉัน นายเกรียง ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างที่แกคิดหรอกนะ ฟังฉันก่อนสิ เอาสิ แกว่ามา เข้าสุดการลงนั่งอย่างเดิม แต่ท่าทางดูไม่มั่นใจนัก จบตอนที่ 31